เอามา โอ้ เสือกรอบก็ยังครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ ย่างแซ่บเลยครับ เสือตัวนี้ ผู้กินก้อยกินสิฮู้ดีครับ ผู้ใดกินจุสิฮู้ดีครับ หม่องมันแซ่บเลยครับ ครับ เสือกรอบ ใบเขาครับพี่น้องวันนี้ คุยเข้าไปเลย